โอ้โห
ฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ พระบิดา
ลูกพ่อ
เข้ามา
อีกข้าง
เดี๋ยวพระบิดาทำใจดีๆไว้ก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับแผ่นดิน
พ่อไม่ไหวแล้วลูก ยังไงชีวิตของพ่อ คงต้องจบสิ้นกลางสนามรบในวันนี้แล้ว
ไม่ เราจะจบแบบนี้ไม่ได้ เราต้องชนะสิพระเจ้าค่ะ
อินคาฟังพ่อนะ
กลับไปกับลูก
การตายของทหารคนหนึ่งในสนามรบ มันไม่มีค่าอะไรเท่ากับชัยชนะ
แต่พระบิดาไม่ใช่ทหารนะ
ฟังพ่อสิลูก เจ้าต้องสัญญากับพ่อ
พระบิดา
ว่าเจ้าจะตัดหูหอยเลิงใช้และกาวิน มาเส้นสังเวยหลุมศพของพ่อ สัญญากับพ่อสิลูก
กระหม่อมสัญญา
อีกคา
สัญญา ลูกสัญญา กลับไปกับลูก พระบิดา
และแล้ว วิญญาณของพระองค์ก็หลุดลอยออกจากร่าง ไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าวัดกุฎีเตี้ยครับท่านผู้ชมที่เรา
ตื่นสิ กลับไปด้วยกัน
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ไม่ว่าคนดูหรือลิเกครับ ที่แน่ๆลิเกเสร็จไปหนึ่งแล้วคืนนี้
เจ้าพ่อคุณบุญปลูกของลูก แก้ว จากไปแล้วลาลับ ไม่กลับแน่
กลับไปกับลูก
ไอ้เลิงชัยใจกล้า มาลังแกง
มันฆ่าพ่อ
จะตามแก้ล้างแค้น แทนบิดา
กระหม่อมสัญญา
สร้างความเสียใจกับราชบุตร
สัญญา
ต้องมาสูญเสียพระบิดานะครับ นี่ครับ
ทหาร นำพระศพเสด็จพ่อ กลับสู่แผ่นดิน รอการประชุมเพลิงจากเรา
รับด้วยเก้าพระยาค่ะ
นี่ครับไม่เคยตายมาหลายเรื่องแล้วครับเรื่องนี้เลยตายซะหน่อย โอ้โห พูดจาฉะฉานดีครับไม่น่าตายเลยครับผมพัดรับรางวัลครับเอาไม่ใช่โทษ
ห่วงละวัน ไอ้ลาตอง ไอ้กบฏ
เฮ้ย
ตาย
หวังจะเอาชีวิต แต่ต้องหยุดยั้ง
ไอ้ลาตอง ถ้ากูไม่คิดสักนิด ว่ามึงเป็นพ่อของไอ้กาวิน หญิงคนที่กูรัก ดาบเล่มนี้ กูตัดหัวไปแล้ว ทำไม มึงทำแบบนี้ทำไม มึงรู้หรือเปล่า พระบิดากู ไว้เนื้อเชื่อใจมึง ต้องการให้มึงเป็นแม่ทัพ เพื่อต้องการให้มึงถ่ายโทษ โดยที่ไม่ฟังคำใครคัดค้าน แม้แต่กูเป็นลูก เพราะเขารักมึงไง แล้วสิ่งที่มึงตอบแทน คือพ่อกูต้องตายอย่างนั้นเหรอ ได้ มึงรักมันมากใช่ไหม ไอ้ลูกเขยของมึง ไก่กาวิน ถ้ามึงรักมันมาก ฟังคำกูให้ดี มึงเป็นผู้ก่อต้องเป็นผู้แก้ กูจะให้มึงไปตัดหัวไอ้เลิงชัยกลับมาให้กู แต่ถ้ามึงตัดหัวไอ้เลิงชัยกับอีกาวินมาให้กูไม่ได้ กลับสู่แผ่นดิน กูจะนำมันสมองของมึง เป็นเชื้อเพลิง ประชุมเพลิงกับพระบิดากู เสด็จพี่